สวัสดีจ้าอีฮารอทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้ featuring แฟนผีไร้ขน พี่อ้น The Voice คนอกหักประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องมาปี สองพันยี่สิบห้า คนอะไรเอ่ย รักผู้หญิงชอบผู้หญิง สอง คนในรอบ หก เดือน แล้วก็จีบเขาไม่ติด เขากลับไปคืนดีกับแฟนเก่า ไอ้คนที่ชอบเขาไม่ชอบเรา คนที่ไม่ชอบเขาก็หาไม่มีด้วย พี่อ้น The Voice
อ่ะตอนนี้เรียกได้เลยว่ากูมีฉายายาวที่สุดในช่องเจ๊ดำ Official แล้วตอนนี้
ดีใจนะ
ดีใจแล้วดีใจแล้วโคตรยาวเลย
เออโอเค
ไม่เออ
เอาติดตามได้ช่องทางไหนบอกเลยพี่อ้น
สามช่องทางเลย Facebook YouTube TikTok แฟนผีไร้ขนพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเจอแน่นอน
นี่แล้วก็อยู่ที่ เอ็น อาร์ ด้วย
ใช่ครับ
นะทั้ง เอ็น อาร์ ช่องหลัก เอ็น อาร์ Sport และ เอ็น อาร์ Variety ด้วย
ถูกต้องครับเจ๊
อ่ะตามนี้มาเหมือนเดิมแล้วคอนเซปต์เล่าด้วยจำได้จำได้ก็
เล่า
จำไม่ได้ก็โอเคมา
เล่า ก็มั่วไป
อยากถามพี่อ้นครับว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ครั้งล่าสุดตอนไหนครับ
โอ้โห
เอางี้พี่อ้นนึกยากของเจ๊แล้วกันเนี่ยเมื่อกี้ หยอกเล่นเออถ้าดื่มล่าสุดอ๋อพี่อ้นเมื่อไหร่เพราะปกติพี่อ้นไม่ดื่มเลยนะ
อ่าต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับช่วงมหาลัยอ่ะ
โอ้
มหาลัยเลย
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ตอนเรียนที่คลองหกอ่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นคนที่กินแอลกอฮอล์อยู่แล้วอยากรู้
อืม
อยากรู้อยากว่าโอ้ทำไมเพื่อนมันกินกันวะ
เท่ากับว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเลยป่ะ
เอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกมันจะมีครั้งแรกอีกตอนที่เรียนช่างกลนนท์
อ๋อเท่ากับว่าครั้งแรกเนี่ยตอนเรียนช่างกลนนท์
ช่างกลนนท์
ครั้งที่ครั้งสุดท้าย
ที่มหาลัย
โอ้โหมันก็มันก็ห่างกันตรงนั้นประมาณแกปประมาณสองสามปี
คลองหก ประมาณนั้นเจ๊คืออยากลองเฉยๆว่าเออมันเป็นยังไงวะเพื่อนก็แบบตอนตอนเป็นเบียร์เนี่ยก็ผสมเบียร์ครึ่งนึงแล้วก็เป็นน้ำอัดลมครึ่งนึง
อ๋อ อืม อืม
อ่าตอนเป็นเหล้า
อ๋อเจือจางหน่อย
อ่าเจือจางตอนเป็นเหล้ามันก็ผสมแบบบางๆให้เราอ่ะเราก็กินเราก็รู้สึกว่าต่อให้มันผสมก็ไม่อร่อยอ่ะ
เออเออเออ ไม่ใช่ทางเรา
ไม่ใช่ทางเราเลยแล้วเมามันก็มันสนุกตรงไหนวะก
อืม แล้วยังไงูใช่ไหม
โตกูเดินไม่ตรงอ่ะ <laughs> หัวมันหนักอ่ะ
<laughs> รู้ไหมมันสะดุดตรงเดินไม่ตรงนี่แหละเออ
หรอหัวมันหนักอ่ะเอออยากรู้เดินได้ไงอ่ะ
เออ
ทั่วงานอ่ะทั้งที่เราเมา
แล้วก็ entertain เออ
เหรอ
เออเออ entertain ตัวเองอะ
อ่ะเล่าเล่าให้เขาฟังดิ ครั้งแรก
ของเจ๊ถ้าครั้งล่าสุดเอ่อถ้าเทปนี้ on เนี่ยมันก็จะหลังจากงานในนามิ่งตีดไปสักพักใหญ่ๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็ครั้งล่าสุดเนี่ยก่อนมารายการก็คือเมื่อคืนเลยที่งานในนามิ่งตีด
ใช่ เออ
ก็แพทอยู่ก็เต็มที่แต่ว่ายัง behave อยู่เพราะว่าคราวที่แล้วงานตัวเองงาน
โหคาโซฟาเลย
งาน fan meet ตัวเองไม่ไม่งาน fan meet ตัวเองไม่ใช่คาโซฟานั้นงานวันเกิดพ่อบรบ
อ่ะ อ๋อ โอเค
แล้วถอดเสื้อ
ใช่
ทั้งสองงานเลยแล้วแม่ด่าชิบหายเลย
อันนั้นทุกคนอันนั้นคือร่างทองของเจ๊วันใดที่เจ๊เมาแล้วถอดเสื้อนั่นคือร่างทองแล้ว
แต่ว่าล่าสุดงานวิ่งติดมีคนเดินมาบอกเจ๊ถอดเสื้อถอดเสื้อขืนใจไม่ได้ สบตาไอ้แจ๊บนิดนึงด้วยกับไอ้บิ๊กนิดนึง
ถ้าไม่อย่างนั้นนะ
ไอ้นี่ก็เชียร์กูให้ถอดอยู่นั่นแหละ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะ
เออ
เออถ้าไม่อย่างนั้นเทปนี้ไม่ได้ถ่าย
<laughs> ก็เลยแบบว่ากั้นใจไว้เพราะแม่ด่ามากแม่บอกว่าอย่าไปทำอย่างนี้ไม่มันไม่ดีเออเจ๊
เจ๊โอ้ย
เออเจ๊ นั่นแหละนะใช่ไหมคุณเดือนเพ็ญเอ้ยเดือนงาม
รู้อะไรไม่ได้เลย
<laughs> คุณเดินงามใช่ไหม <laughs> ก็นั่นแหละครั้งล่าสุดแต่ว่าอย่างที่จะนำย้ำตลอดนะคุณจะดื่มคุณจะเฮฮาปาจิงโกะปาฏิเท่งอะไรก็แล้วแต่
ใช่ใช่ใช่ อืม
เต็มที่ชีวิตคุณ แต่ขออย่างเดียวเมาไม่ขับ
ใช่
สำคัญที่สุดเลย
อันตรายมาก
สำคัญที่สุดเลยห้ามเด็ดขาด
เราอาจจะไม่เป็นอะไรอ่ะแต่คน
อืมแต่ถ้าเราไปทำให้คนอื่นเขาเป็นอะไรอะถูกไหมอะ
นั่นน่ะสิทำไงอ่ะ
อย่างเจ๊เนี่ยเมาไม่ขับเลยหลังๆเนี่ยดื่มปั๊บก็ต้องไม่แจ๊บก็ไอโน่
ใช่หรือไม่ก็แบบ
หรือน้องสาว
ถ้าดื่มตรงนี้มีตรงไหนนอนได้ใกล้ๆขึ้นห้องนอน
นอนเลย ใช่ต้องแบบนั้นอันนี้ย้ำด้วยความปรารถนาดีเลยคือคุณจะกินจะดื่มเนี่ยมันชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันเรื่องของคุณแต่ว่าย้ำว่าอย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนด้วยการเมาแล้วขับ
เต็มที่ รับผิดชอบคนรับผิดชอบคนอื่นด้วยเออ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องดีมากสุดยอดเลยสุดยอดเลยแล้วทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงก่อนที่คุณจะป่วยคุณก็ไม่เคยดื่มเลยเหรอ
ฮะ ไม่ดื่มจ้ะ
คุณทำงานร้านเหล้ามาเป็นสิบปีนะพี่อ้น
ไม่ดื่มลูกค้ายื่นแก้วให้อะไรให้ก็จะบอกเลยว่าไม่กินแต่เดี๋ยวแต่รับแก้วนะเพื่อเอาไปให้น้องๆกิน
อืม อืม อ๋อในวงมีคนดื่มก็น้องดื่ม่แทนพี่หน่อย
ใช ถูกถูกแค่นั้น
อ๋อคือใครให้แก้วพร้อมทิปมาก็เราก็ขอบคุณแต่ว่าบอกเลยว่าเฮ้ยผมไม่ดื่ม
รับ รับ ใช่เออแต่มีครั้งหนึ่งช่วงเรียนดนตรีนี่แหละ
อ๋อ เออเออ
เฮ้าไงช่วงนั้น
เออเป็นไงเป็นไง
เหล้าลองมาแล้วอะไรแล้วเฮ้ยวอดก้าเป็นไงวะ
เออเออเออ เออเหล้าขาวเหล้าขาวฝรั่ง
ลูกค้าเออลูกค้ามาเลยสี่ช็อตจำเนื้อให้ได้นะอ้น
อืม
ภาพซ้อนกันแปด layer ในลูกตา
คุณคุณทำ Photoshop เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
หรือ
นึกในใจ
หรือ Adobe
นึกในใจมึงห้ามล้มห้ามลืมเนื้อ
เออ
แล้วก็งงกันว่ากูผ่านคืนนั้นมาได้ไงวะ
เออก็รอดมาได้
รอดได้รอดได้
อ่านั่นคือวอดก้า
ใช่
อืมแต่พี่อ้นเขาเป็นคนไม่ไม่ชอบดื่มนะแต่เขาก็
ใช่ใช่
สังสรรค์นั่งอยู่ด้วยได้คุยเล่นอะไรได้หมด
ได้เลยสบาย สบายสบาย
แต่ว่าเขาไม่ดื่ม
ไม่ดื่มจ้ะ
แล้วยิ่งพอป่วยไปครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยที่เป็นข่าวที่รู้กันดีเนี่ย
อืม อืม
ก็ยิ่งดูแลตัวเองดีขึ้นเลย
ถูกต้องครับผม
หลังๆนี่กินอะไรเนี่ยบางทีกินเหมือนที่เคยกินก็ไม่กินแล้วนะ
ไม่กินแล้ว
ใช่ไหม
ไม่กินแล้ว
เออ
ของแปรรูปอะไรถ้าไม่จำเป็นก็ไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วอืมอืมอืมแล้วเด็กยังกินอยู่ไหม
ไม่กินแล้ว อ่าเคยถามหมอแล้ว
อืมอืม
หมอก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะหมอก็กิน
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ใช่กินได้ไม่เป็นไร
โอเคกินได้แต่ส่วนใหญ่เราซื้อกิน
อะไรนะ
ซื้อกินใช่ไหมเราอ่ะ
จ่ายตังค์ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
อ่า ไม่หมายถึงซื้อกับพงกับข้าวกินใช่ไหม
ใช่ไงร้านที่เราแบบไปประจำเขาทำสะอาด
อ๋อ อ่าอ่า อ่าก็เลยผูกปิ่นโตกับเขาเลย
อ่า ใช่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 
อืมโอเคโอเค
เดือนละครั้งสองครั้ง
โอเคโอเคโอเคเมมชื่ออะไรชื่อใครนะ
อะไรนะ
เมมชื่อใคร
แจ๊บสปอร์ตให้ดี
มีอะไรที่ตัวเองแพ้ทางบ้างไหมครับ
โอ้แพ้ทางเหรอ
แพ้ทางคือมัน
ถ้าเจ๊อะ <coughs> ถ้าแพ้ทางเลยคือคนแก่กับคนพิการ
อ๋อคือสงสารเหรอออกลูกสงสารเหรอ
สงสารเห็นใจเห็นใจคืออ่ะเอายกตัวอย่างง่ายๆสมมุตินะสมมุติถ้าเราไปนั่งทานข้าวเนี้ยกินข้าวบางทีจะมีคนมาขายของ
อืม อืมอืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนพิการเนี่ย
อืม
โดนกูแน่ซื้อแน่แล้วยิ่งถ้าเป็นคนแก่เนี่ยก็ก็ต้องซื้อ
เรียบร้อย อืม อ่าอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
เห็นใจเขา เห็นใจเขา
ล่าล่าสุดไงที่เรานั่งคุยกันในรถ Suzuki Swift
อ่า
แป๊บเดียวเห็นพี่เขานั่งรถเข็นขายเอ่อวีลแชร์
<laughs> วีลแชร์เออ อืม
ขายหวยเจ๊จอดฝั่งตรงข้ามข้ามไปเลย
เออข้ามไปไปขโม
ตัดหน้ารถสิบแปดล้อเลยอ่ะ
ไปขโมยหวยเขาไง
เฮ้ยซื้อดิ
อ๋อ ยังไงเขาวิ่งไม่ทันเราแน่
โอ้โห
จากไรจากไร
ใช้คำว่าต่ำตม
นั่นแหละถ้าแพ้ทางก็จะเป็นเนี่ยแหละแล้วก็อีกอย่างก็คือพวกหมาพวกแมว
อ่ะอันนี้ตรงกัน
หมาจรแมวจร
ใช่หมาจรแมวจร
เออก็หลังรถเจ๊จะมีอาหารหมาอาหารแมวไว้เลย
เออมันมันแพ้ทางมันแพ้ทาง
แต่แมวเนี่ยแม่งแปลกเรียกมากินแม่งไม่เข้ามากิน
ไม่ไม่ไม่ต้องวางเอาไว้
มัน มันกลัวแต่อย่างเอออย่างหมาเนี่ยโอเคมันหมาจรบางทีมันหิวเนาะ
มันกลัวมันขี้กลัวคน อืม
เทไว้เนี่ยบางทีมันก็เดินมากินแต่เราก็จะไม่ค่อยไปไปยุ่งกับเขามากเพราะกลัวเดี๋ยวเราไม่รู้ใจมันนะ
อืมอืมอืม
เกิดมันกินกินมันกัดเราทำไงใช่ไหมล่ะ
อ่ะถูก
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนี่แหละหลักๆก็จะประมาณนี้นะเออของพี่โอ้นอ่ะ
แพ้ทางเอาเป็นแบบด้วยด้วย
ผู้หญิงตาโตคุณอ่ะ อืมถ้าทางผู้หญิงตาโต
หึ
แล้วก็หนุ่มนมใหญ่คุณอ่ะทางคุณอ่ะใช่ไหมคุณเถียงสิ
เติมผมสั้นไปอีกหน่อย
<laughs> เออ
เออ
มีอะไรอีกที่คุณแพ้ทาง
ถ้าเอาตามด้วยความเป็นคน sensitive อะ
จ้ะ
sensitive เอ่อเพลง
อันนี้ร้องไห้เก่งมากขยันร้องไห้
งานมิ งานมิ่งตีดอะ
เออ
ร้องไห้อยู่ใต้แว่นน้ำตาไหลอยู่ใต้แว่นหลายรอบมากไม่อยากให้คนอื่นเห็นแม่งปาดแล้วปาดอีกอยู่นั่นน่ะ
เออเออ อืม เออ
มองบนว่ามึงอย่าไหลลงมานะเอ้ยอะไรเงี้ยเออ
เอ อ
เป็นเป็นคน sensitive เพราะฉะนั้นเพลงเศร้าหนังเศร้าหรืออะไรที่มันแบบเป็นบทความอะไรที่มันกินใจอ่ะเราเราเราจะแพ้ทางตรงนี้เราน้ำตาเราจะไหลดู
อืมอืม อ่า
Toy Story กับน้ำตาไหลถ้าใครเคยดูอ่ะ
อืม
Toy Story ภาคสาม
จ้ะไม่เคยดูเคยดูแต่ภาคไทย
สักทีมั้ง กำลังซึ้งเลย
ขอโทษขอโทษตัดตัดซึ้งหน่อย
เออ ให้เจ๊โอ้ยด่าซะ
<laughs> ถอแม่แดงงาม
ช่วงช่วงท้ายภาคสามอะตอนที่แอนดี้ต้องต้องยกต้องยกของเล่นให้ให้น้องอีกคนเนี่ย
เออ จ้ะ
ลืมชื่อโอ้โห
อืม
อันนั้นคือจำได้นั่งดูอยู่ในโรง
อืม
ร้องไห้อย่างหมาเลยอะ
อืมซีนซีนที่แบบมันใช่อะไรมันทัดใจ
โอ้โหแบบ ใช่เจ๊
อืม
ทุกวันเนี้ยหนังเรื่องหลานม่าไม่กล้าดูนะเพราะก่อนที่จะมีหนังเรื่องหลานม่าประมาณปีสองปีย่าเพิ่งเสียไป
อ่าอ่า อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าดู
อืม
ไม่กล้าเพราะถ้าดูอ่ะตายเพราะเคยหลงไปดูตัวอย่างอ่ะโอ้
อืม <laughs> เรียบร้อยยับเยิน
กระซิกกระซิกกระซิกเลยอ่ะไม่ไหวไม่ไหว
อืมอืมอืมก็คือเป็นคนที่ sensitive
sensitive มาก
แล้วก็อินกับสถานการณ์อินกับเพลงกับหนังกับบทความกับอะไรได้ง่าย
ประมาณนั้นประมาณนั้นเจ๊
เออประมาณนี้ประมาณนี้แพ้ทางนะ
แพ้ทาง
เออก็คือตากลมผมสั้น
บุบบับ
อ่าโอเคเคลียร์ตามนั้นแหละ
ภาพยนตร์เรื่องไหนครับที่มีแบบว่าซีนเรียกน้ำตาได้ดีมั้งครับ
โอ้โหนี่เขาเพิ่งพูดไปเลยนะ
หรือที่ประทับใจ
เพิ่งพูดไปเลย
เอาเพิ่งพูดไปถอย
เออมีมีเรื่องไหนอีกที่นอกจาก Toy Story เจ๊หนังหลังๆอะเจ๊ไม่ค่อยได้ดูอ่ะเจ๊จะดูดูยุคก่อนๆถ้ายุคก่อนๆเนี่ยเยอะมากอ่ะอย่างเอาง่ายๆนะอย่างอาร์มาเกดดอนเนี้ย
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกัน โอ้โห
ซีนสุดท้ายอ่ะที่ที่พ่อนางเอกอ่ะลงไปกับพระเอกเพื่อจะไปไปไปกดระเบิดที่ลูกอุกกาบาต
อ่าอ่าอ่า ถูกถูกถูก อืม
แล้วที่เหลือจะต้องต้องต้องบินกลับ
อ่า
ใช่ไหม แล้วพระเอก
อย่าเสียสละ
พระเอกอ่ะต้องไปกดแต่พ่อพระเอกอะเสียสละผลักพระเอก กลับเข้ามาในกระสวยแล้วก็อยู่ที่ไอ้อุกกาบาตลูกนั้นโอ้นั่นก็ก็แย่อยู่
กลับไปซะ อืม อืม แย่แย่
นั่นก็ร้องไห้เยอะอยู่
เยอะ
แล้วก็เออ หนังเรื่อง Pursuit of Happiness ที่วิลสมิธเล่นกับลูกชายเขาอะ
อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่านึกออกแล้วเจ๊
ที่เขาเป็นเซลล์ขายอะไรสักอย่างแล้ว จนจนจนแบบไม่รู้จะจนยังไงแบบ
อืมอืมอืม
ชีวิตมันไม่เข้าข้างเลยสักครั้งอะไรเงี้ยอันนั้นก็อันนั้นก็อันนั้นก็ร้องไห้อยู่หลายซีนอยู่
อ่ะฮะ ของพี่อ้นเหรอก็ยังอยู่กับแอนิเมชันนะอ่า Inside Out ภาคแรก
อืม
ฉากที่ไอตัวละครอ่ะตัวสีชมพูอ่ะเรียกไม่ถูกตัวสีชมพูเป็นขนขนอ่ะมันเหมือนเป็นตัวละครที่ที่หนูคนนั้นลืมตัวละครนี้ไปแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ
แล้วมันเหมือนไปอยู่ในในพื้นที่ของความทรงจำอะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันคงหมดหน้าที่ตรงนี้แล้ว
ถูกลืม
ใช่เหมือนถูกลืมอ่ะก็เลยแบบฝากคนอื่นช่วยดูแลด้วยนะ
อ๋อซีนแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
เออเออแค่นึกเนี่ยยังปุ๊บเลยนะ
อายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเออจริงๆมันมีหนังจริงถ้าหนังอะไรวะคุณยายฉันใจดีที่สุดในโลกอะไรสักอย่างหนังเกาหลีอ่ะ
อู้ ไม่กล้าดู
เคยได้ดูไหม
เคยดูแค่ตัวอย่าง
เออที่
ไม่กล้าดูเจ๊ไม่ไหว
ที่มีหลานไปอยู่กับคุณยาย
อ่าตอนปิดเทอม
ที่ที่ต่างจังหวัดที่แบบกันดารกันดารอ่ะเออ
เออ ใช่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  ไม่ไหวนี่ไม่ไหว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ไหวจะดูไม่ไหวจะดูเพราะถ้าดูเดี๋ยวตายตาบวมอ่ะ
อืมอืม เออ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 จริงมีอีกไหมว่าหนังจริงมันเยอะนะแต่ว่าเราไม่ค่อยดูอ่ะ
เออเราเราเรานึกไม่ค่อยออกอ่ะเรานึกไม่ค่อยออก
อืมอืมเพราะถ้าเกิดดูบางทีชอบดูหนังตลกมากกว่า
ใช่
<laughs> ดูหนังตลกหนังแอคชั่นอะไรเงี้ย
หนังเออมันก็ไม่รู้จะไปเอาซีนไหนที่มันแบบมาร้องไห้มาสะเทือนอารมณ์อ่ะ
เออใช่ไหม อืมอืมอืม
เออ
แล้วแล้วอย่างหนังโป๊นี่ร้องไหมครับ
เออลองไหมหนังโป๊คุณร้องไหม
ร้อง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 
เออร้องเยอะไหมร้องไห้เยอะไหม
ถ้าถ้าในตัวหนังเองเนี่ยก็ร้องเยอะ
อืมอืม
ส่วนเราเนี่ยก็ก็จะไปร้องดังช่วงท้ายๆช่วงท้ายๆ
อ๋อ <laughs> ช่วงช่วงท้ายๆอ๋อก็คือช่วงที่ซีนที่ว่า
ช่วงกำลังไคลแม็กซ์ของเราเอง โอ้ ช่วงที่น้ำตามันออกมาแล้ว
อ๋อเนี่ย
อ่ะ
แล้วตรงเนี้ยจะเป็นมีม ตรงเนี้ยจะเป็นมีม เดี๋ยวให้พี่กายมาตัดขยี้ตรงนี้ให้หน่อย ตัดขยี้ตรงนี้ให้หน่อย เอออ้าวใครมีหนังเรื่องไหนที่เศร้าๆสะเทือนใจซีนอารมณ์ก็ส่งมาบอกด้วย
จ้ะ
จ้ะ
ในช่วงที่เลวร้ายอะครับอะไรที่แบบว่าช่วยให้ผ่านมาได้บ้างครับ
ช่วงเวลาเลวร้ายผ่านมาได้ยังไงอ่ะเรียบเรียงคำถามให้ประมาณนี้
อ๋อเอาเอาเอาง่ายๆเลยตอนช่วงแรกๆที่พี่อ้นเป็นมะเร็งแล้วกันกำลังใจจากคนรอบข้าง
อืม จ้ะ อืม
พี่นิกเจ๊ดำคนรู้จักนู่นนี่นั่น
อืม
รวมไปถึงแมว
อ่า
แมวเจ็ดตัวที่อยู่ที่บ้านคือตอนเราเป็นมะเร็งอ่ะสมมติมันคาบเกี่ยวกับช่วงโควิดอ่ะเจ๊
จ้ะ โอ้โห
มันคาบเกี่ยวกับช่วงโควิดด้วยอ่ะมันก็ออกไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม มันก็อะไรมันหลายสิ่ง
ถูกแล้วเราก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวเงี้ยถ้าไม่มีแมวนึกสภาพดิคนที่ป่วยจิตมันก็ตกอยู่แล้วอ่ะเป็นแบบเนี้ยแล้วถ้าไม่มีแมวแบบมาเดินคอเคลียร์
อืม อืมอืม อืม อ่ามาให้เราเห็น
เออมาทำอะไรตลกตลกให้เราเห็นเงี้ยโหแย่เหมือนกันนะเจ๊
อืม
รวมไปถึงของเล่นในบ้าน
อืมอ่าพี่อ้นชอบของเล่นใช่
อันนั้นยังไม่ได้ต่อเลยว่ะอันนี้ไม่ได้แกะเลยว่ะ
อืม
ไม่ได้กูตายไม่ได้
อืมอืมตอนนั้นมีมี บางความรู้สึกไหมที่แบบแม่งกูไม่ไหวแล้วเว้ยมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เอางี้สภาพร่างกายสภาพจิตใจเจ๊ว่าพี่อ้นไม่มีแต่มันมีไหมวันไหนที่เราสภาพร่างกายเราแม่งไม่ไหวจริงๆวันนี้มีไหม
ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้ไม่ไหวแค่รู้สึกว่าโหวันนี้แม่งหนักว่ะ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือแย่สุดแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
วันนี้แม่งหนักว่ะโหแม่งอ้วกทั้งวันเลยว่ะ
เออเออเออแม่งนอนไม่ได้เลยว่ะเวียนหัวว่ะอะไรอย่างงี้อ่า
แม่งเพลียว่ะอะไรเงี้ยแค่นี้แค่นี้แต่ไม่มีแบบโหไม่ไหวแล้วว่ะไม่มี
อืมอืมอืม
ไม่มีไม่มี
ก็คือลุยแหลก
ก็เป็นแล้วอะทำไงอะ
เออก็ต้องลุยกับมัน
โอ้ต้องไปแหละ
เออแล้วตอนนั้นเนี่ยมีมี ความรู้สึกหรือว่ามี คำแนะนำหรือกำลังใจจากใครเป็นพิเศษไหมที่ทำให้คุณผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ครอบครัวอ่าคุณแม่
แม่ เพราะแม่เป็นไง
เอาเหรอ
แม่ก็เป็นมาก่อน
อืม
แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
อืม
เราแค่หันไปไปไปเห็นแม่เออ แม่กูก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อืมก็ยังอยู่มาได้
ยังไม่เห็นเป็นไรเลยเออตัวนี้แดกชาไข่มุกแล้วอะ โอ้ เออไปเที่ยวกับเพื่อนตลอดเลยอะ
เออเออ
เออเอออ้นเออเดี๋ยวแม่ไปเวียดนามนะขอ pocket money หน่อยอะไรเงี้ยก็ไปก็
เออ เออ อ่า
happy อะ
อ่า
แม้แต่ตอนที่แม่แกเป็นอะแกก็เที่ยวผมร่วงทั้งหัวนะ
อืมอืม
ไปซื้อวิกมาใส่
อ๋อ
เพื่อให้ไปเที่ยว
เอออันนี้ของเรานี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ก็เลย อะไรนะ
อันนี้ของเราเหมือนกันไหม
ก็เคยแอบเอาของแม่มาใส่
เออแต่เรื่องหนึ่งที่เจ๊เห็นจากพี่อ้นนะตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเขาป่วยจนถึงวันเนี้ย
เออ
สิ่งหนึ่งที่เห็นมาตลอดคือพี่อ้นแม่งไม่เคยยอมแพ้เลย ไม่เคยยอมแพ้ไม่มีคำว่าท้อแท้สักคำหนึ่งสักประโยคหลุดมาให้ได้ยินโพสต์มาให้ได้เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่เคยมี
ไม่ได้ดิ ไม่ได้ไม่ได้
มีแต่ความสู้ความแบบ กูจะต้องอยู่ให้ได้
ถูกดิ
คือกูจะต้องชนะมึงให้ได้ในเมื่อกูเป็นแล้วเมื่อกูก็เจอกัน
เอานี่ร่างกายกู
อ่า
กูเป็นคน
มึงมาสายกูอยู่
ถูกงั้นอยู่เฉย
อ่า
อย่าส่งเสียง
อ่า
อย่าซีเลงเดี๋ยวมึงจะซูลิง <laughs> มึงเบ้าเหรอมึงเบ้าเหรอ
โอ้โห อ๋อ โอเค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 โอ้อ้นคลองสาม
เออ เออ
อ้นคลองสอง
ถูกต้อง คลองสาม
คลองสามนะอ่าอ้นคลองสามใช่
คลองสาม หรืออ้นท่าอิฐวัดแถวบ้านที่สิงห์บุรี
เออถ้าของเจ๊เหรอถ้าช่วงเวลาเลวร้ายเจ๊ว่าเออมันผ่านมาได้เพราะว่าเราเราเรามีอะไรที่มันเรามองไกลกว่านั้น
อืม
เออบอกงี้แล้วกัน
อืม
เหมือนที่เคยพูดไปในหลายรายการว่าเรามีสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ
ถูก อืม
แล้วรู้สึกว่าเรายังทำมันได้ไม่เท่าไหร่เรายังไปต่อได้แล้วเราก็จะมองไปถึงว่าโอเคแม่กับน้องเรา
ใช่
หรือครอบครัวเราหรือ พ่อเราที่เสียไปหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเป็นอะไรที่แบบมันผลักดันเราอะเราจะคิดถึงเรื่องพวกเนี้ยแต่ก่อนนะเด็กๆเจ๊ไม่เป็นเลยนะแต่ก่อนเด็กๆเจ๊ไม่เอาครอบครัวเลยติดเพื่อนมาก
ถูก ถูก อืม อ่าอ่าอ่า
อยู่แต่กับเพื่อนอะไรก็เพื่อนเพื่อนมาก่อนเสมอเลยอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเราเข้าใจแล้วโอ้โหสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
สุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับเราตลอดเวลาคือครอบครัวเรา
ครอบครัวใช่
เพื่อนเราก็อยู่กับเรานะแต่ว่า
อืม
นี่คือครอบครัวไงเออเพราะนั้นก็เลย
ที่สุดท้ายที่ยังไง โหต่อให้
เออ
เละเทะมาจากข้างนอกเจ็บช้ำมาขนาดไหนโดนมาเยอะขนาดไหนเนี่ยแหละครอบครัว
อืม อืม คลานกลับมาที่เนี่ย
พร้อม support เสมอใช่
พร้อม support อยู่แล้วอืมเพราะนั้นก็เอาใจช่วยหลายคนที่เจอเรื่องเลวร้ายอยู่นะบอกแบบนี้นะทุกเรื่องในชีวิตไม่มีอะไรถาวร
อืม
ที่คุณเจ็บช้ำเลวร้ายเครียดอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
มัน ถูกเออ ปัญหา
อืม
มันมีทางออกแต่ถ้าวันไหนมันไม่เจอทางออกจริงมึงออกทางเข้าเลย
อืม อ่า
<laughs> มึงออกทางเข้าเลย
ฟังดูเหมือนตลกแต่เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงมึงออกทางเข้าเลยออกทางออกไม่มีกูย้อนเลย
อืมอืมเออ เออย้อนสอนเลย
ย้อนสอนแม่งออกทางเข้าเลย
เออก็นั่นแหละเอาใจช่วยทุกคนใครที่สุขอยู่ก็เผื่อใจไว้ใครที่ทุกข์อยู่ก็อย่าไปอย่าไปจมอยู่กับทุกข์มากนักเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนเวลาเรามีความสุขกันแหละ
ใช่ ถูก
อืมทุกอย่างแต่ว่าพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็มอง มองทุกอย่างให้มันเป็นแง่บวกไว้เพราะชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานลบไม่ได้หรอก
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมจ้ะ
อยากถามว่าเกี่ยวกับวิชานาฏศิลป์นะครับความทรงจำในตอนเด็กครับ
โอ้โห นาฏศิลป์เหรอถ้าเจ๊ถ้าจำได้ก็จะเป็นพวกรำรำนี่แหละแต่เราไม่ได้เรียนนาฏศิลป์เพราะว่าที่อัสสัมชัญธนบุรีมันเป็นวิชาดนตรี
อืม อืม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 
แต่ดนตรีก็จะมีการแบบดนตรีไทยแล้วมีการเต้นแทงโก้มีแบบการฝึกรำตั้งวงจีบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยอยากเห็นเต้นแทงโก้อะ
ฮะ
อยากเห็นเต้นแทงโก้
ตะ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  ตะ
อันนี้ชัวร์ไหมเนี่ย
ตะตะตะนี่ประมาณนี้แหละ
อ่า
มีไหมนาฏศิลป์คุณ
ได้รำกับสาว
อ่าเข้าทางเลย
ได้รำกับสาวเพราะว่า ผู้หญิงที่จะเรียนนาฏศิลป์ต้องสวยสิ
อืมใช่ใช่
คนที่ได้แบบได้ นุ่งผ้าแดงออกไปอยู่ด้านหน้านี่
อ่า สวยรูปร่างดีมือไม้อ่อน
ถูก คือหน้าไทยคมๆเลยอ่ะถ้าเราได้ไปรำด้วยก็ดีมันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วก็
อืมอืม อืม อ่า
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบต้องไปทำกิจกรรม เกี่ยวกับพวกกีฬาของช่างกลน่ะ
อืม เอ้ยฟุ
โอ้ฟูไอ้เหี้ย
ว่าไงเพื่อน
ฮัลโหลเจ๊เนี่ยจะมาคุยได้ใช่ไหม
ได้ได้
เออเออเปล่าว่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล้าเจ๊แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผู้ควรควรสั่งอะไรยังไงวะไม่อยากให้มันบานปลายอ่ะ
จะไปเล้าเหรอที่ไหนอะ
ใช่ใช่
เล้าที่ไหน
ดอน
อุดรเหรอ
ตอนเนี้ย
ก็ก็ต้องดูต้องคือเจ๊ก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหนเขายังไงแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นเมมอะเปิดเมม
ใช่ อ่าอ่าอ่า
อืมก็ต้องดูว่า member อะมันมีอะไรบ้างมันมีค่าดื่มเด็กค่าค่าเหล้ากี่ขวดค่าใช้ห้องคาราโอเกะกี่ครั้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ผมถามแล้วอ่าแล้วประเด็นคือว่าหมายถึงว่าอ่าคือเราสั่งดื่มให้เด็กเนี้ยแล้วเราก็สั่งเหล้ามาอีกอย่างนี้ถูกไหมส่วนใหญ่ที่เราทำที่เราไปเที่ยวกันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืมเราอะไรเราไปเที่ยวอะไรนี่มึงไปคนเดียว
เออกูไปคนเดียว
เออเออโอเค enjoy เพื่อน
ได้ครับครับเจ๊
อืมจ้ะจ้าสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
กวดรายการอยู่นะโอเคแค่นี้นะ อืม โอเค
อะไรอ่ะ
โอเค
ข้างอ่ะ
อยู่กับพี่อ้นอืม
โอเค
โอเค
หลายกาดทั้งนั้นมึงอ่ะ
อันนี้ตัดออกนะ
ตัดออกอากาศหมดเลย
ใช่แต่ว่ากูกูกูจะทำเป็นเสียงมนุษย์ต่างดาวให้
โอเคโอเคโอเคจ้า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 
ตีตีตี ตีตี
ไอเวน
นึกว่าถูกคุยเรื่องงาน
เออต้องโทรมาสองสามรอบแล้วก็นึกว่ามีอะไรเลยรับ
เรื่องไปเหลา
เออ ไอเด็กเวน นะคุณผู้ชมที่หอยรอดฟุบูมูลอันนี้ แล้วนี่เรื่องจริงด้วย แล้วถ้าเกิดกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวหาว่ากูนั่นนี่อีกพี่อ้นอยู่ด้วย
ใช่
แล้วเห็นตะกี้โทรศัพท์สั่นงืดงืดที่มือถือที่นาฬิกาก็เตือน
เออ ใช่
แล้วเฮ้ยน้องมันเป็นไรวะ
เฮ้ยมันมีอะไรเร่งด่วนวะวะ
โทรมาสองสามรอบแล้วกูอัดรายการอยู่
เออสรุป
พอรับมาเออผมจะไปเล้าเจ๊
โห เฮ้ยโอ้ตั้งแต่มึงใช้ชีวิตคนเดียวมึงเป็นอย่างนี้แล้วเหรอวะ
โอ้ตั้งแต่โสดนี่หนักเลย
เออไม่ชวนวะ
หนักมาก นะฮะเขาไปที่อุดร
อ๋อโทษโทษโทษมาโสดเหมือนน้องมันไงเออ
เออ โอเคเออ
เอ้ยแต่เราตอบละเอียดมากเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ก็อ่านหนังสือเจอ
หนังสือเล่มไหน
นะ ไฟกลางคืน <laughs> โอเคเอาฝากฟุกบูมูไว้ด้วยแล้วกัน
ใช่ใช่
เออตามนี้หลายคนที่ถามว่าเออทำไมเจ๊สนิทกับมันไม่เอามันมาออกรายการก็มันเป็นอย่างนี้
ใช่
เออ
อ่ะ
นั่นแหละอ่ะแล้วนี่เล่าที่จำได้กูไปไหนเนี่ย
นาฏศิลป์นาฏศิลป์
เดี๋ยวนะ
อ๋อเด็กศิลป์
ไม่ต้องแล้วอันนี้ได้แล้ว
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้แหละ
เอาอันนี้ดีกว่า
เออเออไปลำอยู่ไปลำอยู่
เออใช่ใช่ใช่
อ้าวตามนี้ก็อยากคุยคอมมงคอมเมนต์อะไรเรื่องที่อยากให้เจ๊ดำกับแขกรับเชิญเล่าให้ฟังเท่าที่จำได้ก็ติดแฮชแท็กเล่าที่จำได้มาแล้วคอมเมนต์มาแล้วกันเออเอาฝากติดตามพี่อ้นด้วย
ครับ ถูกตั้ง จ้ะ ครับผมสามช่องทางครับ
จ้ะ
Facebook YouTube TikTok แฟนผีไร้ขนพิมพ์ภาษาไทยเจอแน่นอน
อ่าตามนี้วันนี้ขอบคุณด้วย
แล้วก็ในเอ็น อาร์
จ้ะ
เอ็น อาร์ Variety อ้าว
เฉียบมากอ่ะพี่อ้นได้มีนักกดพี่อ้นเดอะวอยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเอากดไลค์กดแชร์ไปเยอะนะจ้าติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มหน้าตรงนี้นะจ๊ะทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์ปวดสมองในเล่าเท่าที่จำได้นะพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ
เย้ครับ ไปเว้ย
ไปเว้ย
เออเออเปล่าว่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล้าเจ๊